วัดท่าไม้ วัดที่เหล่าดารานักแสดงนิยมเดินทางกันมา มีสิ่งปลูกสร้างสวยงาม และเด่นดังเรื่องของการประกอบพิธีต่างๆ ดีกันคาเฟ่ บรรยากาศร่มรื่นมีคลองเล็กๆไหลผ่าน มีอาหารหลากหลายให้บริการ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ลาเบลล่าคาเฟ่ ตกแต่งสไตล์ยุโรป โดดเด่นด้วยบ้านสีขาวเรือนกระจก ริมแม่น้ำท่าจีน กับของหวานที่แสนอร่อย วัดท่ากระบือ มีหลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่กลางแจ้งที่เห็นเด่นชัด เป็นที่นับถือของชาวกระทุ่มแบน เป็นอีกหนึ่งวัดดังของสมุทรสาคร หมู่บ้านเบญจรงค์ เครื่องใช้รายคาม ฝีมือประณีตวิจิตรงดงาม ได้รับการยกย่องระดับประเทศ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ดินแดนประวัติศาสตร์ของสมุทรสาคร สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความซื่อสัตย์ของพันท้ายนรสิงห์ ตลาดริมคลองพ่อพันท้ายนรสิงห์ มีร้านค้ามากกว่า 200 ร้าน จำหน่ายอาหาร ขนมไทย ของใช้และผลิตภัณฑ์โอท็อป สะพานแดงจุดชมวิวปาโลมา ริมชายฝั่งทะเลในบรรยากาศที่เย็นสบาย สวนน้ำบ้านคลองแค สวนน้ำธรรมชาติที่มีเครื่องเล่นตามแบบฉบับของชาวบ้าน ความสนุกที่ราคาไม่แพง วัดหลักสี่ราชสโมสร ริมคลองดำเนินสะดวก ใครที่ได้มาเที่ยวอำเภอบ้านแพ้ว ไม่ควรพลาดแวะมานมัสการหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ ยังมีอีกหลายแห่งที่รอให้คุณไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง สมุทรสาคร มนต์เสน่ห์การท่องเที่ยว